สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะว่าไม่มีเซนส์ไม่เคยเห็นผี จะสามารถเป็นหมอดูได้หรือเปล่านะคะคำถามนี้นะคะมีคำตอบแน่นอนค่ะ คำตอบก็คือนะคะสามารถดูดวงได้นะคะการดูดวงคือศาสตร์การทำนายทายทักนะคะโดยใช้ศาสตร์ประกอบเช่นวันเดือนปีเกิดหรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะถ้าคุณดูดวงไพ่ยิปซีเป็นคุณก็จะสามารถดูได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิญญาณเรื่องความเป็นความตายนะคะแล้วก็ใครที่ลงเรียนกับอาจารย์ Thidauma ไว้นะคะก็จะได้ชีตแบบนี้นะคะเป็นชีตการเขาเรียกว่า ให้เราใช้วิธีการจับผิดภาพนะคะบอกแล้วนะคะเรียนกับอาจารย์ Thidauma ไม่ใช้ท่องจำนะคะไม่ต้องท่องว่าไพ่ใบนี้คืออะไร ไม่ต้องจำว่าไพ่ใบนี้คืออะไรใช้วิธีการจับผิดภาพนะคะคนที่ลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์จะได้เข้ากลุ่มเรียนนะคะเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มไลน์นะคะสามารถที่จะถามได้ตลอดชีวิตนะคะต้องบอกเลยนะลงทะเบียนเรียนแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะจากปกติ สามพันเก้าร้อย นะคะก็จะได้นี่ค่ะชุดการเรียนนะคะแล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะสิ่งที่คุณได้นะคะคุณเปิดคลิปนะคะคลิปเราจะส่งให้นะคะคลิปตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี ห้า เลยนะคะว่าวิธีการ ทำนายทายทักดูดวงเป็นยังไงนะคะจะบอกตั้งแต่การขึ้นครูค่ะ ค่ะเราก็จะได้เป็นชีตนี้นะคะเป็นชีตทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบนะคะใครที่ไม่ได้ลงเรียนกับอาจารย์ Thidauma สามารถถ่ายเอกสารเป็นสีแบบนี้ได้นะคะถ่ายครบเจ็ดสิบแปดใบนะคะเพื่ออะไรเพื่อเราจะเอามานะคะจับผิดภาพนะคะเห็นภาพไหมถ้าคุณเรียนการดูดวงแบบอาจารย์ Thidauma สอนนะคะคุณจะสามารถดูไพ่ยิปซีได้ทุกแบบนะคะไพ่ยิปซีเนี่ยมีหลายแบบมากนะคะเป็นไพ่ฝรั่งไพ่อินเดียไพ่ไทยไพ่อะไร คือไม่ว่าจะเป็นภาพไหนคุณก็จะสามารถทำนายทายทักได้นะคะสิ่งแรกที่คุณเห็นนะคะคุณวงไปเลยเช่นคุณเห็นอะไรนะคะ คุณเห็นอะไรคุณวงไปเลยค่ะนะคะอ่าสามารถดูพร้อมคลิปที่ทำนายได้นะคะที่อาจารย์สอนไว้นะเหรียญคืออะไรคุณก็วงกลมไปเลยค่ะจับผิดภาพนะคะวงกลมไปเลยเหรียญก็คือหมายถึงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคลาภนะคะเหรียญหมายถึงความโชคดีอะไรเนี่ยเราวงไปต้นไม้คือความสมบูรณ์นะคะนกคือความฉลาดแสนรู้นะคะอ่าชุดเนี่ยการแต่งกายก็สามารถวงได้เลยนะคะเราใช้วิธีการจับผิดภาพนะคะอ่าเห็นไพ่ถ้วยไหมถ้วยหมายถึงความรัก การให้การสังสรรค์การดื่มการกินนะคะเราก็ขึ้นมาเลยด้านบนนี้คือลายกามเทศนะคะเราวงวงไว้เลยค่ะเป็นการจับผิดพลาดนะคะทีนี้คุณเจอไพ่ยิปซีแบบไหน ไม่ว่าจะภาพเป็นแบบไหนวาดแบบไหนก็ตามคุณจะสามารถดูได้นะคะถ้าใช้วิธีการดูดวงแบบอาจารย์ Thidauma ไพ่ยิปซีแบบเจาะลึกค่ะทุกอย่างนะคะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น background ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็สัตว์ที่อยู่ในภาพเนี่ยคือมีความหมายหมดนะคะความหมายก็คือหลักๆก็เหมือนที่เราเข้าใจอะแมวคืออะไรแสนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะแล้วก็เห็นถ้วยก็หมายถึงความรักเห็นผู้ชายเป็นไงด้านบนเป็นกามเทศนะคะด้านบนเห็นบ้านก็หมายถึงทรัพย์สินที่ดินนะคะอ่ะ ทุกอย่างนะคะมีความหมายหมดเราใช้วิธีการจับผิดภาพค่ะอืม อ่านั่งบัลลังก์อันนี้ที่เขาทำอยู่เนี่ยคือทำอะไรคนที่นั่งบัลลังก์แปลว่ามีอาชีพมีงานมีความสุขสบายไม่ถึงขนาดลำบากนะคะเราก็เขียนไปเลยตามความเข้าใจเราด้านนี้เป็นขาวด้านนี้เป็นดำหมายถึงอะไรแปลว่าสองคนนี้เป็นคนเป็นคนอ่าคนนี้เป็นคนอารมณ์สองด้านเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำพระจันทร์คืออะไรเวลาคุณมองพระจันทร์แล้วคุณรู้สึกอะไรเหงาเศร้าซึมหดหู่แล้วก็มีแสงสว่างแปลว่ามีความโชคดีอยู่ในนั้นนะคะแต่ว่ามันมีความเหงาจริงเศร้าจริงนะพยายามใส่อารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในภาพนะคะไม้กางเขนคืออะไรวงไปเลยจับผิดไปเลยค่ะนะคะไม้กางเขนก็หมายถึงศาสนาความเชื่อศรัทธานะคะแปลว่าผู้หญิงคนนี้มีความศรัทธา มีความเชื่อแล้วก็ธรรมะธรรมโมนะคะแต่ว่าอารมณ์เขาเป็นไงเสาอยู่เนี่ยคือแปรปรวนนะคะทุกอย่างนะคะในไพ่ยิปซีนะคะบอกเลยว่ามีความหมายทั้งหมดนะคะเราสามารถรู้ได้เรื่องวิญญาณเรื่องความตายเรื่องเกี่ยวกับคนที่เคยแท้งมาแล้วดวงคนจะเป็นเมียน้อยคนจะเป็นเมียหลวง ไพ่ยิปซีนะคะต้องบอกเลยว่าบอกได้หมดและก็ละเอียดมากค่ะ ใครที่ได้ไพ่ยิปซีไปแล้วนะคะก็จะได้ชุดนี้นะคะชุดไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็ชุดการเรียนแล้วอาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มการเรียนการสอนในกลุ่มไลน์สามารถถามตอบได้ตลอดนะคะแล้วจะมีการอัปเดตคลิปให้ตลอดนะคะคือไพ่ยิปซีเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ยิ่งต้องรู้นะคะการดูดวงไพ่ยิปซีไม่ใช่การท่องจำนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีเซนส์นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเห็นผีถึงถึงสามารถเป็นหมอดูได้เพียงแค่คุณเข้าใจนะคะสิ่งที่เราถ่ายทอดให้ลูกค้าหรือคนที่มาดูดวงให้เราฟังนะคะเราเป็นการอ่านภาพนะคะอ่านภาพก็เหมือนเป็นการเล่านิทานให้ลูกฟังเล่านิทานให้คนอื่นฟังนั่นแหละค่ะนะถ้าคุณเข้าใจดังแบบนี้นะคะคุณก็จะสามารถถ่ายทอดนะคะความรู้สึกอารมณ์แล้วก็สิ่งที่เขาต้องเจอนะคะแล้วก็วิธีแก้ไขเนี่ยมันอยู่ในไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีมันแม่นมากนะคะแล้วคนที่ถามมาว่า ดูดวงทางโทรศัพท์สามารถจับไพ่แทนเขาได้ไหมได้นะคะ เราสามารถอธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐานจับไพ่แทนลูกค้าได้โดยการใช้จิตอธิษฐานนะคะ ต้องบอกว่าการดูดวงทางโทรศัพท์นี้มีความแม่นยำมากนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์จะมีคลื่นนะคะ คลื่นเนี่ยจะส่งเขาเรียกว่าส่งสื่อสารกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราสามารถดูได้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะคะ ใครที่อยากจะลงเรียนนะคะ กับอาจารย์ Thidauma รีบเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าในยุคนี้อาชีพนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ คุณจะไม่มีวันอดตายนะคะ คุณจะไม่มีวันอดตายแล้วคุณก็จะได้นะคะ ช่วย ถ้าใครจะสมัครนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจกุมารทอง Thidauma หรือ ไลน์ ไอ ดี นี้นะคะ สามารถทักมาได้เลยจะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มการเรียนการสอนจะได้เข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะได้อยู่ช่วยเหลือกันตลอดนะคะ เรื่องของการที่จะเป็นหมอดูสร้างรายได้นี่ต้องบอกเลยว่ามหาศาลมาก เพราะหมอดูเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรใช้แต่ความรู้สึก ใช้ใจใช้ความซื่อสัตย์ใช้ความความดีเนี่ยแหละค่ะ แลกเป็นค่าครูนะคะ ต้องบอกว่า คนที่ศึกษาศาสตร์การดูดวงนี้ไว้ให้มีติดตัวไปตลอดชีวิตค่ะ
เคยดูดวงกับอาจารย์ Thidauma มาหลายครั้งแล้วค่ะ ครั้งแรกที่ดูก็คือช่วงนั้น ชีวิตไม่ได้ดีและไม่ได้ราบรื่นขนาดนี้ จนได้มาเจออาจารย์ในเฟซแล้วรู้ว่าเขาดูดวงด้วย เราก็เลยลองเปิดใจดูที่เขาไปค่ะ แต่พอเราได้ดูแล้วเรารู้สึกว่าเขาดูแม่นมาก เขาดูตรงมาก แต่ละครั้งที่เราดูคือแบบเขาแม่นมากเขาพูดได้ตรงมากจริงๆค่ะ ทุกครั้งที่แบบมีปัญหาอะไร แล้วจะทำธุรกิจอะไร ก็คือจะให้เขาดูให้ตลอด จนซื้อบ้าน เราก็ให้เขาดู เขาก็บอกว่าถ้าซื้อบ้านปีนี้มันจะไม่ผ่านนะ ก็ไม่ผ่านจริงๆค่ะ เขาบอกว่าให้ซื้อหลังปีใหม่เป็นหลังปีใหม่ไป แต่พอหลังปีใหม่เรามากู้ซื้อบ้านอีกครั้ง ก็คือผ่านอย่างที่เขาบอก เขาแนะนำดีมากเลยค่ะ เขาบอกเลยว่าดูกับอาจารย์ Thidauma ดูแม่นจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ